สวัสดีค่ะเด็กๆ จากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนต้องมีความรู้แล้วว่าสามารถจำแนกสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังออกเป็น แปด ประเภท เรามาลองตอบกันคำถามกันดูนะคะ ข้อที่สองเขาถามว่าจำแนกชื่อสัตว์ที่กำหนดให้ลงในตารางตามประเภทของสัตว์ มาดูผีเสื้อก่อนเลยนะคะ ผีเสื้อควรจัดอยู่ในกลุ่มไหนคะ ผีเสื้อควรอยู่ในกลุ่ม ที่แปดนะคะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ ดาวทะเลล่ะคะ ดาวทะเลอยู่กลุ่มที่หกค่ะ สัตว์ทะเลผิวขรุขระ หมึกกล้วยค่ะ หมึกกล้วย อยู่ในกลุ่มที่เจ็ด หอยและหมึกค่ะ ฟองน้ำแก้ว อ่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าอยู่กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มฟองน้ำนั่นเองค่ะ พยาธิตัวตืดค่ะ เป็นหนอนตัวกลมหรือตัวแบนคะ เป็นกลุ่มที่สามนะคะ หนอนตัวแบนนะคะ ไฮดราค่ะ ไฮดรา ไฮดราอยู่ในกลุ่ม สัตว์ที่มีลำตัวกวงด้านในนะคะ หรือว่าเป็นโพรง ปลิงน้ำจืดค่ะ ปลิงอยู่กลุ่มไหนเอ่ย ปลิงจะอยู่ในกลุ่มที่มีลำตัวเป็นปล้องนะคะ กลุ่มที่ห้าค่ะ ดอกไม้ทะเลค่ะ ดอกไม้ทะเลอยู่กลุ่มเดียวกับไฮดรา ก็คือกลุ่มที่สอง สัตว์ที่มีลำตัวกวงนะคะ ไส้เดือนดินค่ะ อยู่กลุ่มไหนเอ่ย ไส้เดือนดินจะอยู่กลุ่มเดียวกับปลิงน้ำจืดนะคะ ก็คือลำตัวเป็นปล้อง กะละปังหาค่ะ อยู่กลุ่มเดียวกับดอกไม้ทะเลค่ะ ก็คือกลุ่มที่สอง สัตว์ที่มีลำตัวกวง ต่อไปพยาธิใบไม้ ใบไม้น่าจะเป็นพยาธิตัวกลมหรือตัวแบนคะ ใบไม้น่าจะแบนใช่ไหมคะ อยู่กลุ่มที่สาม หนอนตัวแบนค่ะ เม่นทะเลค่ะ เม่นทะเลนี่มีหนามใช่ไหมคะ มีหนาม ตะปุ่มตะป่ำนะคะ ตามตัวใช่ไหมคะ ก็น่าจะอยู่กลุ่มที่หก สัตว์ทะเลผิวขรุขระค่ะ หอยสังค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอยู่กลุ่มไหนเอ่ย กลุ่มที่เจ็ดนะคะ หอยและหมึกค่ะ ตะขาบค่ะ สัตว์ที่มีหลายๆขา หกขา แปดขา พวกนี้จะอยู่กลุ่มที่แปดทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นตะขาบก็จะอยู่กลุ่มที่แปดนะคะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อค่ะ แมลงปอ คุณครูบอกแล้วว่าพวกแมลง พวกแมงจะอยู่กลุ่มที่แปดทั้งหมดนะคะ ก็คือสัตว์ที่มีขาเป็นข้อ พยาธิเส้นด้ายค่ะ ควรจะอยู่หนอนตัวกลมหรือตัวแบนคะ เส้นด้ายเนี่ยน่าจะเป็นตัวกลมใช่ไหมคะอ่าพยาธิเส้นด้ายอยู่กลุ่มที่สี่ค่ะหนอนตัวกลมค่ะ หอยทากค่ะ ชื่อบ่งบอกถึงกลุ่มอยู่แล้วนะคะ ก็คือกลุ่มที่เจ็ดค่ะ หอยและหมึกนะคะ ฟองน้ำหินปูนก็บอกอยู่แล้วว่าอยู่กลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มฟองน้ำ แมงมุมค่ะ คุณครูบอกไปแล้วว่าแมงแมลงจะอยู่กลุ่มที่แปด เป็นพวกที่มีขาเป็นข้อ และสุดท้ายปิงทะเลค่ะ ปิงทะเลเนี่ยจะไม่เหมือนปิงน้ำจืดนะคะ ปิงทะเลตัวเขาจะขรุขระนักเรียนได้ดูวิดีโอมาแล้ว นักเรียนน่าจะตอบได้ว่าเขาอยู่กลุ่มไหนคะ กลุ่มที่ หกค่ะ สัตว์ทะเลผิวขรุขระนั่นเองค่ะ